ยืดผมทิ้งไว้แค่หนึ่งวันสระได้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่ยืดกับทางร้านตลอด อันนี้ไม่ได้เจอกันเกือบหนึ่งปีได้มั้งคะผมเริ่มยาวแล้ว วันนี้ลูกค้ากลับมาพร้อมพาแฟนมาด้วย แฟนอยากทำสีผมนะคะ ออกโทนบลอนๆหม่นๆหน่อย แต่ไม่ต้องสว่างมาก
Tak dapat lagi kulukis rasa
ระหว่างรอน้ำยาฟอกผมทำงานนะคะ เรา ก็
Ramadan yang indah kini telah tiba.
ยืด ผมเสร็จพอดี เสร็จแล้วก็เราก็เป่าแห้งเฉยๆนะคะเป่าแห้งให้ลูกค้าดูก่อน
Bulan penuh berkah,
ให้ลูกค้าดูว่า
rahmat dari Allah,
ตรงประมาณไหนยืดกับทางร้านเรา แล้ว ก็ตรงประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
meski dalam suasana berbeda.
ให้เราให้เขาดูว่า เวลาเขากลับไปแล้วเขาไปสระเองก็จะตรงประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะโอเค
Cobaan demi cobaan melanda,
ลูกค้ามายืดทุกครั้งลูกค้าจะยืดพร้อมบำรุงไปเลยนะคะ
kita bersama namun tak lagi sama.
เพราะว่ามันจะทำให้ผมเราสุขภาพดีด้วย ผมไม่เสียด้วย คือผมลูกค้าจะยืดปีละครั้งค่ะ
Jarak memisahkan,
คือ ยืดไปก็คือผมยังดูสุขภาพดี
semua telah berbatas.
ยืดบ่อยแค่ไหนผมก็ไม่เสียไม่ขาดนะคะ
Ini ujian bagi kita.
ส่วนสีผมอีกคนนึงเสร็จแล้วค่ะ ก็คือจะประมาณนี้นะคะ
Bismillah cinta,
ลูกค้าชอบช่างก็ดีใจแล้วค่ะ คือเห็นลูกค้าประทับใจคุยกันยิ้มออกแล้วก็ช่างก็มีความสุขที่สุดแล้ว
percaya padaku, percaya cinta. Yakin kita bisa lalui semua
อ่ะพอทำเสร็จแล้วทั้งยืดทั้งทำสีลูกค้าก็เลยไปปลุกเพื่อนก่อนเพื่อนนอนรอจนแบบว่า
segala cobaan yang datang mendera.
หลับลึกไปแล้วค่ะ เพื่อนบอกว่าปลุกเพื่อนก่อนนะคะพี่ ลูกค้าน่ารักมากเป็นลูกค้าประจำนะคะ
Bismillah cinta,
ที่ทำด้วยกันมันยาวนานมาก
panjatkan doa pada Yang Kuasa,
คือ เรียนจบไปแล้ว สี่ห้าหก ปีก็ยังกลับมาทำด้วยตลอด
bersujud padanya dengan air mata.
ขอบคุณลูกค้านะคะอันนี้คือก่อนและหลังนะคะ before and after
Insya Allah Ramadan membawa hikmah.